กลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ สาวโชว์เงือกใต้น้ำถูกปลาใหญ่งับหัว สุดท้ายถูกบังคับให้แสดงต่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ สาวโชว์เงือกใต้น้ำถูกปลาใหญ่งับหัวนะคะ เหตุเกิดที่อุทยานป่าดึกดำบรรพ์สิบสองปันนาประเทศจีน เมื่อมีคลิปวิดีโอที่ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อสาวรายหนึ่งกำลังแสดงใต้น้ำแต่จู่ๆถูกปลางับหัวเข้าให้ค่ะทำให้ต้องรีบดีดตัวออกนะ นักแสดงสาวรายนี้คือชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ คลิปวิดีโอเผยให้เห็นว่าช่วงเวลาระทึกขวัญขณะที่ปลาตัวดังกล่าวอ้าปากงับเข้าไปที่ใบหน้าท่ามกลางเสียงกรีดร้องและความตกตะลึงของผู้ชมที่ยืนมองอยู่รอบๆตู้แสดงสัตว์น้ำโดยสาวรายนี้นะคะได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะคอและดวงตาจากการถูกปลาขนาดใหญ่ทำร้ายนะคะขณะที่รายงานจากฝั่งรัสเซียเผยว่าสาวรายนี้ถูกบังคับให้ลงไปแสดงในตู้ปลาต่ออีกครั้งนะคะแม้ว่าเพิ่งเผชิญกับเหตุการณ์อันน่าสยองมานอกจากนี้นะคะยังมีรายงานว่าสาวรายนี้ได้รับค่าชดเชยเป็นเงินเพียง เจ็ดสิบแปด ปอนด์หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับความเสียหายทางด้านจิตใจรวมถึงถูกสั่งห้ามไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะหลายๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างนะคะเม้นมาพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดด้วยนะคะ